กราบเรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้กลุ่มของดิฉันจะมานำเสนอรายงานเชิงวิชาการเรื่อง อาหารที่ทำจากมะละกอ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ ความเป็นมาและความสำคัญของมะละกอ มะละกอมีถิ่นกำเนิดดั้งเดิมอยู่ในทวีปอเมริกาแถบร้อน ก่อนที่จะถูกนำไปปลูกในประเทศต่างๆ ที่มีภูมิอากาศคล้ายคลึงกันทั่วโลก สำหรับประเทศไทยนั้นสันนิษฐานว่ามะละกอถูกนำเข้ามาปลูกครั้งแรกหลายร้อยปีมาแล้ว ตั้งแต่เริ่มติดต่อค้าขายกับชาวยุโรปในสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี จากนั้นจึงกระจายไปปลูกในทุกภาคของประเทศไทย กลายเป็นส่วนหนึ่งของพืชผักพื้นบ้าน และส่วนประกอบของตำรับอาหารไทยหลายชนิด โดยเฉพาะตำรับอาหารไทยยอดนิยมอย่างส้มตำ มะละกอมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า คาลิคาพาพายา ชื่อสามัญ ปาพายาเพียวเพียวทีเมลอน ชื่ออื่นๆ ภาคเหนือเรียกมะก๋วยเทศ ภาคอีสานเรียกบักหุ่ง ภาคใต้เรียกลอกอ ยะลาเรียกกล้วยลา สตูลเรียกแตงต้น แหล่งกำเนิดมะละกอ มะละกอเป็นพืชท้องถิ่นของทวีปอเมริกากลางและใต้ มีหลักฐานว่าชาวพื้นเมืองแคริบเบียนในเขตชายฝั่งประเทศปานามาและโคลัมเบีย เป็นชนกลุ่มแรกที่ปลูกมะละกอกิน ซึ่งชาวพื้นเมืองแคริบเบียนจะเรียกมะละกอเป็นภาษาพื้นเมืองว่าอาบาไบ ภายหลังดินแดนแถบนี้ถูกชาวสเปนยึดเป็นอาณานิคมได้ในปีค.ศ. 1526 ชาวสเปนได้เรียกชื่ออาบาไบเพี้ยนเป็นปาปายา ประโยชน์ของมะละกอ มะละกอถูกนำมาใช้บริโภคเป็นผักได้หลายส่วนด้วยกัน เช่น ผลดิบ ยอด ใบ และลำต้น ส่วนที่ใช้มากที่สุดคือผลดิบ ซึ่งอาจใช้บริโภคดิบก็ได้ เช่น นำมาปรุงส้มตำที่ชาวไทยรู้จักกันดี หรือนำมาทำให้สุกเสียก่อน ไม่ว่าจะเป็นต้มหรือต้มกะทิ เป็นผักจิ้ม แกงส้ม ต้มกับเนื้อ นอกจากนี้ยังนำมาทำเป็นน้ำส้ม เป็นผักดอง หรือนำเนื้อมะละกอมาดองกับเกลือ ตากแห้ง เป็นตั้งฉ่ายใช้ปรุงอาหารจีนก็ได้ ส้มตำ คนมักเข้าใจกันผิดว่าส้มตำเป็นอาหารพื้นเมืองของภาคอีสานหรือของลาว แท้จริงแล้วส้มตำเป็นอาหารสมัยใหม่ หรือถือกำเนิดมาราว 40 ปี ต้นกำเนิดไม่แน่ชัด โดยน่าจะมาจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยและประเทศลาว น้ำมะละกอปั่น เป็นยาระบาย แก้ท้องผูกได้เป็นอย่างดี ช่วยให้การขับถ่ายคล่องตัว ยังช่วยทำให้ระบบย่อยอาหารของคนเราทำงานได้อย่างปกติ ทำให้ร่างกายมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง แยมมะละกอกลิ่นมะนาว แยมมะละกอกลิ่นมะนาว มีระดับน้ำตาลต่ำเพียง 35% เท่านั้น ซึ่งในแยมทั่วไปมีระดับน้ำตาลต่ำถึง 59-61% เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมระดับน้ำตาล ผู้ที่ลดน้ำหนัก ผู้ป่วยโรคไขมันในเลือดสูง โรคหัวใจ โรคเบาหวาน และผู้รักษาสุขภาพทั่วไป นอกจากนี้ แยมมะละกอยังมีคุณค่าทางโภชนาการสูง มะละกออบแห้ง เป็นแหล่งไฟเบอร์ชั้นดี กระตุ้นการขับถ่าย มีโพแทสเซียมช่วยบำรุงกล้ามเนื้อ ป้องกันอาการกล้ามเนื้อชักกระตุก อีกทั้งยังช่วยลดความเครียด และคลายความกังวล นอกจากมะละกอจะนำมาทำเป็นอาหารได้หลายเมนูแล้ว ยังสามารถนำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ได้หลายแบบดังนี้ค่ะ สบู่มะละกอ ประโยชน์ 1. ใช้ทำความสะอาดร่างกาย ช่วยบำรุงผิว ทำให้ขาวใส ผิวพรรณชุ่มชื่น 2. เป็นการเพิ่มรายได้หรือทำเป็นอาชีพเสริม 3. ส่งเสริมการนำสมุนไพรหรือวัตถุดิบธรรมชาติมาใช้ให้เกิดประโยชน์ สบู่เหลวมะละกอ สรรพคุณด้วยสาร AHA จากธรรมชาติจะช่วยในการผลัดเซลล์ผิวให้ผิวขาวเนียนอย่างเป็นธรรมชาติ และยังช่วยลดความมันส่วนเกินบนผิวหนัง รอยเหี่ยวย่น จุดด่างดำ ทั้งยังให้ความยืดหยุ่นแก่ผิว สายพันธุ์มะละกอ มะละกอพันธุ์พื้นเมือง เป็นมะละกอที่ปลูกกันมานาน โดยมีการปล่อยให้มีการผสมข้ามพันธุ์กันเองตามธรรมชาติส่วนใหญ่จะมีผลขนาดกลางถึงขนาดเล็ก เนื้อบาง ช่องว่างในผลกว้าง ผลสุกเนื้อสีเหลืองค่อนข้างเละ จึงนิยมบริโภคดิบมากกว่า มะละกอพันธุ์แขกดำ เป็นพันธุ์ที่ได้รับความนิยมปลูกกันมาก และเป็นที่ต้องการของตลาด ลักษณะเป็นมะละกอต้นเตี้ย ก้านใบสีเขียว ก้านใบสั้น ใบหนากว่ามะละกอพันธุ์อื่นๆ ขนาดผลมีส่วนหัวและท้ายของผลเกือบเท่ากัน มะละกอพันธุ์โกโก้ เป็นพันธุ์มะละกอที่ปลูกมานานแล้ว ต้นเล็กๆจะมีจุดประสีม่วง ก้านใบมีสีม่วง ลักษณะผลส่วนปลายผลเล็กเรียว ส่วนหัวผลซึ่งใกล้ขั้วมีลักษณะเป็นทรงกระบอกใหญ่ ผิวสีเขียว ผลค่อนข้างเรียบ ช่องว่างระหว่างผลเป็นเหลี่ยมชัดเจน ช่องว่างภายในผลกว้าง สุกแล้วเนื้อสีแดงหรือส้มเหมาะสำหรับบริโภคสุก มะละกอพันธุ์ปากช่อง 1 เป็นพันธุ์ใหม่ล่าสุดที่สถานีวิจัยปากช่อง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ได้ผสมพันธุ์นี้ขึ้นจากการนำเอาเมล็ดสายพันธุ์ซันไรโซโล จากประเทศไต้หวันมาทำการปลูกและผสมพันธุ์ตัวเองอยู่ชั่วอายุ พันธุ์ปากช่อง 1 มีลักษณะที่ดีเด่น คือเป็นมะละกอต้นค่อนข้างเตี้ยมาก ให้ผลผลิตครั้งแรกเมื่ออายุประมาณ 8 เดือน จัดทำโดย นางสาวพรนภา ทวีรัตน์ นางสาวณัฐวดี บัวหลาย นางสาวธัญจิรา สำราญสุข นายวุฒิชัย ทาเทพ และนางสาวประภัสรา ธรรมอาดูร เสนอ คุณครูอันทิชา พิมพ์สอน ในการทำวิดีโอเชิงวิชาการครั้งนี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใดเกี่ยวกับเนื้อหา อาหารที่ทำจากมะละกอ ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยค่ะ
Goodbye to you, my trusted friend.